เดี๋ยววันนี้จะพามาเล่น popcat แบบถูกวิธีกันนะครับ อันดับแรกกดที่ลิงก์นะครับ ดูนะครับ นี่คือ1นิ้วมันจะขึ้นแค่1ครั้งนะครับ2นิ้วก็ขึ้น2ครั้ง ต่อไปคนจะเล่นนะครับ ถ้าอยากให้คะแนนเราขึ้นเร็วๆ ใช้5นิ้ว 5นิ้วเลยดูนะครับ เห็นไหม นับตามจำนวนนิ้วของเรานะครับ ยิ่งรัวๆยิ่งขึ้น เพราะอะไร โอ้ ขึ้นไวมาก เป็นไง ดูอันดับนะครับ อ๋อ ของคนไทย ขึ้นเป็นอันดับ4แล้วอะ และอีกไม่นานขึ้นอันดับ3แน่นอนครับ ลองเข้าไปเล่นกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของช่องเราด้วยนะครับ ส่วนผม ไปก่อนละ ไปรีบคลิกก่อน บาย